เปิดตัวนะครับผมผลิตภัณฑ์ Good Made นะครับนมโอ๊ตโปรตีนสูงนะฮะก็ จริงๆแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง Good Made มาค่อนข้างนานมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผมที่ได้มีโอกาสมาเป็นงานเปิดตัวนะครับผมกับ Good Made นมโอ๊ตโปรตีนสูง แล้วก็วันนี้ก็มาเล่าถึงเรียกว่าเป็น เรื่องราวดีๆนะครับผมของคุณประโยชน์ที่อัดแน่นอยู่ในนมโอ๊ต Good Made นะครับทั้งแบบเป็นนมโอ๊ตธรรมดาแล้วก็เป็นนมโอ๊ตที่มี โปรตีนสูงด้วยนะครับผมก็ทีนี้มีกิจกรรมสนุกๆเยอะมากครับได้มาร่วมเล่นกับแฟนๆด้วยครับ
ถือเป็นครั้งแรกด้วยไหม
เป็นครั้งแรกของนมโอ๊ตของ Good Made ด้วยครับที่เราได้แบบว่า เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมโอ๊ต Good Made แบบโปรตีนสูงนะครับจริงๆก็ คุณประโยชน์ของเราเนี่ยจริงๆก็เท่าที่ทุกคนรู้เนี่ยจริงๆแล้วนมโอ๊ตนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ทานนมวัวไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท้องอืดนะครับผมสบายท้องนะครับผมแล้วก็เราก็ใส่เรื่องของโปรตีนพืชเข้าไปด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายต้องการสารอาหารต้องการโปรตีนที่เข้าไปซ่อมแซมร่างกายนะครับแล้วก็เราก็มี L-Carnitine ที่ช่วยระบบการเผาผลาญอีกรวมถึงแร่ธาตุและวิตามินต่างๆมากมายไม่แพ้นมวัวเหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยใช่ไหมที่เราตัดสินใจเลือกที่จะดื่ม
แต่มันไม่ได้สวย
ใช่จริงๆก็ภูมิใจครับแล้วก็บอกได้เต็มปากครับว่านมโอ๊ตโปรตีน ของ Good Made นะครับผมดีมากๆนะครับมีทั้ง2รสชาตินะไม่ว่าจะเป็นตัวช็อกโกแลต shake นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวคาราเมล malty อร่อยทั้ง2รสชาติเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองครับมีขายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศครับ
โอเคค่ะ ให้ฝาก
ได้ครับฝากด้วยนะครับสำหรับนมโอ๊ต Good Made โปรตีนสูงนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับใครที่ทานนมไม่ได้เหมือนตัวผมเองนะครับแพ้นมวัวนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆที่ดีต่อสุขภาพก็เลือก Good Made ครับ
อะค่ะปีนี้มาเห็นพี่ณเดชน์ออร่าเจ้าบ่าวออกมาแล้วค่ะ
เห็นว่าเดือนนี้ทำพิธีขอนแก่นแล้ว
ครับ
อุ้ยนับถอยหลังเหรอ
ไม่ใช่เดือนนี้ครับไม่ใช่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้
อ่
อ่
ครับไม่ใช่เดือนนี้
าเห็นยา
า
ใกล้แล้วใกล้แล้วฮะ
ย่าบอกให้มายาย่าบอกให้มาถามพี่ณเดชน์เองว่าเลิกหรือยัง ก็เลยวันนี้มาเจอเลยถามดีกว่า
<laughs> โอ้โยนมาให้อย่างนี้เลยโอเคครับก็จริงๆก็ใกล้แล้วครับอีกไม่กี่เดือนครับอีกไม่กี่เดือนครับก็ใกล้แล้วฮะ
หรือสัปดาห์
ไม่ถึงไม่ครับหมายถึงว่านานกว่านั้นครับนานกว่านั้นครับนานกว่านั้นพอสมควรประมาณ2เดือน3เดือนครับ
อ๋อโอเค
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วคะพี่ณเดชน์
80% แล้วครับ 80% แล้วครับ
อันนี้คือหมายถึง
การ์ดเกิดอะไรก็เรียกว่าครบหมดแล้วรายชื่อก็ครบหมดแล้วครับผม
20%ที่เหลือคือเรื่องของอะไร
20% ที่เหลือคือก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่ว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างให้มันเหมาะกับการรับรองแขกอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับก็ จะมีญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งอีสานนะครับญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องบางท่านนะครับผมเดินทางมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างเล็กเล็กมากๆใช่ก็แบบชิลๆครับผม
อย่างพิธีที่ขอนแก่น
อาจจะไม่ได้เชิญทุกๆคนไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างพิธีที่ขอนแก่นมันจะต้องมีพิธีอะไรที่มันเป็นของท้องถิ่นบ้างไหมครับ
จริงๆมีเรื่อง การเรียกว่าเป็นการบายศรีฮะ บายศรีสู่ขวัญผูกเสี่ยวผูกฝ้ายข้อมือรับขวัญจาก เหมือนครูพราหมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็รับคำอวยพรจาก แขกผู้ใหญ่จากผู้แบบว่าที่แบบ คอยดูแลเราคนในครอบครัวเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นพิธีเรียบง่ายครับเสร็จตอนเช้าเสร็จก็ ทานรับประทานอาหารกันแล้วก็ แยกย้ายอะไรอย่างนี้
เออเรียบง่ายแต่ว่าได้ข่าวว่า detail มันเยอะมากเลยนะ
ก็เยอะเยอะก็คือ
ชุดเชิ้ตใดๆอีก
จริงๆชุดก็เพิ่งได้มีการ fitting ได้ดูแบบอะไรกันไปก็ ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสาน ความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็ พยายามที่จะใช้วัตถุดิบหรืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
คือมีการใช้ผ้าไทยอะไรแบบนี้ด้วย
อืม ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็พยายามที่จะให้เป็นแนวอีสานมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ อืม
แสดงต้องมีการผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ต้องมีผูกผ้าขาวม้าอะไรกันอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวเรื่องพิธี เนี่ยครับเดี๋ยววันที่15เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีทางทีมได้เข้าไปคุยกับอาจารย์พราหมณ์ ก็จะรู้ว่า detail ที่จะต้องทำ1 2 3 4ในงานพิธีเนี่ยมีอะไรมากมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นไปก็จะเว้นไปเพื่อที่
เว้นไปแล้วก็รอไปนอร์เวย์เลย รอไปนอร์เวย์นอร์เวย์ก็เตรียมตัวกันอยู่ครับ
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาฉลอง
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับ ครับ
ก็คือทั้งปีเลยป่ะครับหรือว่า
ทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะเออแต่มันก็มีเว้นแบบช่วงหนึ่ง2 เดือน2 เดือนอะไรเงี้ยครับก็พอให้ได้แบบได้พักกันด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่อยากทิ้งห่างเกินไปกลัวแบบมันจะแบบ เข้าใจไหมมันจะไม่ใช่ feel แล้วอ่ะ
แล้วความรู้สึกล่ะมันเป็น
ณวันนี้มันคือเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบ มันจะถึงแล้ว
energy มัน energy ไหน
ตื่นเต้นปนแบบ คือ คือเราพยายามผมเป็นคนที่ จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุด
อ่า
เร็วที่สุด นะแต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะตอนนี้อะไรเงี้ยครับ ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางมันไปอะไรเงี้ยญาญ่าเขาก็จะมีความแบบชิลกว่าเราก็จะแบบมาแบบกังวลเองว่าเฮ้ยคือปกติผมต้องจัดชุดเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางวันพรุ่งนี้เช้าก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่เราแบบไม่สามารถควบคุมหรือจัดให้มันแบบ complete ได้จริง ๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบ เหมือนแบบ วางไม่ลงคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันแบบทุกอย่างมัน control ได้ทุกอย่างมันแบบเตรียมไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย เฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
รอก็รอ
ใช่
เออ
เพราะวันนั้นถามยาย่าเขาบอกว่าแฟนคลับอาจจะไปร่วมงานปาร์ตี้เขาไม่ได้เขาเลยอยากให้ถ่ายทอดสด
อ่ะแล้ว
เราอยากทำตรงนั้นไหม
แฟนคลับ request
เออเขาบอกว่าอยากให้ถ่ายทอดสดอยากเห็นพิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเลยอยากเขาเลยถามพี่ณเดชน์ว่าพี่ณเดชน์รู้สึกยังไงเออ
เป็นไปได้ไหม พอจะมีแบบ live stream
โอ้โห ก็เดี๋ยวเราดูงานกรุงเทพก็ได้ครับผมงานกรุงเทพก็เดี๋ยวคงถ้าพอมีโอกาสก็คงจะได้มาร่วมอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วเป็นไงวันนั้นเขา จัดเต็มไปแล้วฉลองสละโสด
เราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่ามา
เราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับผม
<laughs> อ๋อเหรอ
อ่ะณเดชน์ไปมาแล้วเหรอ
ครับ ไปมาแล้วครับ
ได้ข่าวว่าเราจัดแจงจองสถานที่เองหมดเลย
ผมเลือกเองครับว่าผมจะนอนที่ไหน
เออ <laughs>
เป็นยังไงบ้างปกติเพราะเพื่อนต้องจองแต่ทำไมณเดชน์คือ
เพราะว่าคิววันทำงานผมอ่ะผมต้องเป็นคนเลือกวันที่ผมมาว่างจริงๆ
อ่า
คือถ้าใครไม่ว่างก็คือแล้วแต่ใครไปได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เลย
คือผมก็บอกพี่หมากว่าผมว่างวันนี้
อืม
พี่จัดการที่เหลือให้หน่อยอะไรเงี้ย
อันนี้คือที่ภูเก็ต
ไปที่ภูเก็ตครับใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างสำหรับของเรา
ก็จริงๆแล้วจริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจริงๆก็คงจะปาร์ตี้กันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับ
เออ
ที่ญาญ่าทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ย
หวือหวามากเลยนะ
ผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย <laughs> ต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไรเงี้ยครับต้องแบบแบบแล้วก็เลยต้องมีช่างภาพไปด้วยอะไรเงี้ยครับมีช่างภาพไปเก็บบรรยากาศมีวิดีโอแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบเราก็เลือกรูปสกรีนรูปอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวรอตัดต่อวิดีโอเสร็จก็คงจะมีโอกาส
เออที่บอกว่า
ได้แชร์ให้ดู
ฝั่งเจ้าสาวเขาขนาดนั้นเรามองว่ายังไงบ้างมันหวือหวาเหรอ
ไม่ครับไม่ครับหมายถึงว่าแบบสวยรูปสวยอะไรเงี้ยดูน่ารักดูแบบ
เออ
ดูเหมาะสมกับแบบเจ้าหญิงของอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สิ่งที่บอกว่าเราธรรมดาไม่ได้คือเราเพิ่มอะไรไปบ้างอะพี่ณเดชน์
ไม่มีเพิ่มก็มีออกเรือ แล้วก็มี
เรามีถอด
ไม่ถอดเสื้อไหม
เพื่อน
เรามีถอดเสื้อไหม
อ๋ออันนั้นไม่ต้องห่วงครับผมถอดตั้งแต่ไปถึงแล้วครับ
โอ้โห ความชอบ
<laughs> แล้วก็ มีพลุ เซอร์ไพรส์พลุมีเซอร์ไพรส์แบบว่าเป่าแบบพวกโชว์ไฟอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆก็แบบมีแบบเอาบอลลูนมาห้อยรูปใบหญ้ามีแบบรูปแบบ กับเพื่อนๆในแต่ละคนที่ไปในทริปอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำดีๆระหว่างแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับ ก็น่ารักหวานๆครับโรแมนติก
จริงๆมีภาพตัดไหมเพราะยาย่าเขากลัว
ตัวภาพตัด
เออฝั่งผู้ชายกลัวภาพตัด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีตัดครับผม
ดูก่อนกำลังนึกอยู่ตัดไหม
กลับมาพร้อม สติเออ
<laughs> สติสติ พอกลับมาก็ทำงานเลยอ่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างกับพี่หมากได้เขาอวยพรอะไรยังไงบ้าง
พี่หมากก็ happy ครับพี่หมากก็จัดการทุกอย่างร้านอาหาร เรื่องแบบ agenda ของการแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จัดการให้หมดอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกันครับผมก็ถือว่าอิ่มครับจริงๆแล้ว สำหรับผมผู้ชายไม่มีอะไรมากครับแค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบ ความมันมันก็แบบ มันก็มาเองครับ เตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้นมันก็แบบ
อุ้ย เก่งด้วย
มันแค่นั้นจริงๆครับ
เราจะเห็นในรูปหรือเปล่า มีรูป
โอเคก็คือเดี๋ยวรอปักหมุดดูเลยเนาะ
นี่งานแต่ง
แต่ไม่มีรูปวิ่งไล่ถอดกางเกงนะครับไม่ต้องครับไม่มี
แสดงว่าตอนนี้กำลังเลือกรูปที่มันสามารถ
ใช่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 
เผยแพร่ได้
เออ
<laughs> แหม แต่ได้ข่าวว่า เดือนหน้าจะชาลีฟกำลังจะ restage เหรอ
อ๋อโอเคใช่ครับใช่ก็มี reunion รัชดาลัยครับผมจริงๆก็รวมเอาละครเวทีหลายเรื่องมาก็จะเป็นการแบบรวม นักร้องนักแสดงศิลปินครับผมที่เคยผ่านเวที รัชดาลัยมาแล้วอะไรเงี้ยครับมารวมกัน perform เป็นการแสดงที่แบบเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งโชว์กึ่งกึ่งคอนเสิร์ตกึ่งกึ่งละครเพลงอะไรเงี้ยครับก็ เป็นโปรเจกต์ ต้นปีนี้ครับผมที่จะให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันครับผมก็ใครที่ว่างก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ วันที่ 6-8 มีนาคมนี้ที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
เอางี้แฟนชาลีฟก็ต้องคาดหวังได้สิคะ
ได้เห็นในสิ่งที่เคยเห็นมา
ผมไม่รู้ยังไม่แน่ใจบอกยังใบ้ไม่ได้ไงฮะต้องไปดูเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ้าว เหรอ ไม่แต่มันเป็น
แต่ถ้ามันมีภาพจำนั้น
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่
สำหรับณเดชน์มีไหมภาพจำมันนั้นของชาลีฟ
ๆมี
ได้เห็นแน่นอน
ได้
สมมติถ้าต้องการ
จะมีในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
อ้าวมันเป็นเวอร์ชันไหน
ต้องไปดูครับต้องไปดู
จะพายเหรอ
แบบใช่ครับจากหลังมือเป็นหน้ามืออะไรอย่างเงี้ยแบบ feel อย่างนั้นอะไรเงี้ยเออ
อุ้ยแรงมาก แต่ก็รอนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ณเดชน์ต้องนี้นะหนึ่งสองสาม